อ๋อ ขิงกระชายใบมะกรูดที่
ใบมะกรูดกระชายตบท้ายมันจั่งหอม
อ๋อใส่ตอนเราอั่น
ปรุงละ
คั่วไก่ตอนเราใส่นั่นรอบนึงแล้วก็เหลืออีกเครื่องนึงมาใส่ตอนปรุงครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ช่องของกุ้มครับ พาพี่พาน้องมาเบิงยายลี่เฮ็ดขนมจีนนะครับน้ำยาขนมจีนพี่น้องน้ำยาตีนไก่ครับใส่ลูกชิ้นน้ำพี่น้อง พอดีกลับบ้านครับเลยมีโอกาสถ่ายคลิป การเฮ็ดแนวกินของยายลี่ฝากพี่ฝากน้องครับ นี่ครับ นี่ครับตีนไก่งามๆพี่น้องนี่โครงไก่น้ำยายลี่สับใส่เรียบร้อยครับนี่ อ่าแล้วก็ใบมะกรูดครับอันนี้ยังนี่แม่นี่
พริกแกง
พริกแกงอ่าอันนี้เป็นลูกชิ้นนะครับอันนี้เป็นพริกพริกขาว
ใช่
พริกขาวกับกระชาย นี่ก็เออขิงติเออขิงนั่นแหละพี่น้องแต่กะทิครับนี่อันนี้ปลาทูยายลี่โขกใส่ตำใส่ยังนี่ใส่พริกแห้งติ
โอ้ เออขิง ใส่พริกแห้ง
ใส่พริกแห้งครับแล้วก็มีกะปิน้ำพี่น้อง มาครับมาเบิ่งเทคนิคการเฮ็ดมากินน้ำยายลี่ป่ะนี่ นี่ครับยายลี่จุดแก๊สเรียบร้อย ขั้นตอนแรกได้เลยครับบัดนี้กะทิลงก่อนเลยพี่น้องกะทินี่ใส่หลายปานใด
ใส่เบิดฟองนี่แหละ
ยายลี่ว่าใส่ป๋องหนึ่งเลยครับ กล่องหนึ่งเลย อืม กะทิเราตามด้วยพริกแกง นี่ครับคือขั้นตอนแรกได้อพี่น้องเด้อ
ต้องเคี่ยวพริกแกงให้มันแดงก่อน
อ่าเกี่ยวพริกแกงใส่กะทิให้มันแดงก่อนไฟใส่แห้งไปได้บัดนี้
ใส่ซ้ำได้ก็ได้ปานกลาง
อืม ไฟพอดีครับบ่แห้งโพดบ่นั้นโพด โอ้ยหอม หอมพริกแกง อ่าต่อไปก็ตามด้วยกะปิครับ
กะปิ
นี่ เดี๋ยวใช้ดูอันนี้เป็น
ใช่
กระชายขิงครับ
ใส่เครื่องเดียวเครื่องเลยก็ใส่บัดปรุง
เอา อืมยายรีบมาใส่ครึ่งหนึ่งครับพี่น้องใส่ครึ่งเดียว
ใส่บัดปรุงอีกแกงหอมอันนี้เกี่ยวใส่ซื่อ
อืม ตอนที่ เอาหม้อลงตอนสุกแล้วใส่อีกครึ่งหนึ่งครับ
ปลาทู
อ่าตามด้วยปลาทูปลาทูนี่จะใส่ยักตัวนี่
สองตัว
สองตัวแล้วแต่คนมักน้อยมักหลายติ
แม่น แล้วแต่สิเฮ็ดหม้อน้อยหม้อใหญ่
อืม
สิหยอดเรื่อยๆ
กะทิกะทิป๋องหนึ่งไอ้กล่องหนึ่งสิเบิดพอดี หยอดเรื่อยๆครับ
น้ำปลา
โอ้ หอมพี่น้องหอมครับ คันกลับบ้านมาคุ้มก็จะมีโอกาสถ่ายคลิปจั่งซี้ล่ะครับ คุ้มเฮ็ดแนวกินบ่เป็นพี่น้องถ่ายเก็บไว้ถ้าเบิ่งยามอยากเฮ็ดกินครับ อ่าน้ำปลา ยายลี่สูตรเก่าสูตรเดิมครับสูตรกะพี่น้อง อ่าโอ้กะทิหยอดหยอดเป็นช่วงๆติแค่น้ำแม่นบ่
แม่นหยอดเกี่ยวไปเรื่อยๆให้กะทิมันสุกก่อนก่อน
อืม
เกลือ
เกลือ อ่าเรียกเกลือหยอดครับ
ชูรส
อ่าผงชูรส โอ้ คันสมมุติว่าเราอยากให้มันข้นๆนี่เราใส่จั่งใด
อิหยังคะ
น้ำข้นๆใส่หยังล่ะปลา
นี่แหละก็ใส่ปลาทูนี่มันก็ข้นแล้ว
ปลาทู ปลาทูหลายๆจั่งนัวติใส่ปลาทู
เครื่องแกงมันสุกแล้วก็เอาไก่ลง
อืม อ่าพอพริกแกงสุกกะทิสุกพอเข้าได้ที่แล้วครับนี่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยวนี้ก็สิเอาไก่ลงครับบัดนี้ นี่ครับ
เอา
ไก่นี่บ่มันเป็นโลพุ่นติแม่นี่พอโลบ่นี่
ก็ก็
อืม
น้ำตาล
น้ำตาล
สองส่วน
สองช้อนครับหม้อหม้อขนาดนี้ไก่โลนึงใส่น้ำตาลประมาณสองช้อนเด้อพี่น้อง ก็แล้วแต่ตอนตอนตอนเราชิมเบิ่งเราจั่ง
ซิมก่อนเพิ่มใหม่
ปรับ แล้วแต่รสชาติผู้กินผู้มักครับ
ล้วนตีนไก่มันจั่งบ่
อืม
คาว
รวนตีนไก่คือ
คั่วนั่นแหละ
คั่วอ๋อคั่วไก่ใส่กะทิก่อน บัดนี้คั้นคั้นนั้น
ใบมะกรูดใส่ขั่วใส่น้ำ
มันหอม ใบมะกรูด ไก่สุกเขาจั่งเพิ่มน้ำติกะว่าไก่สิสุกเขาจั่งเพิ่มน้ำเด้อพี่น้อง ยายลีเฮ็ดแนวกินเก่งครับพี่น้องผู้ใดอยากให้ยายลีเฮ็ดหยังให้เบิ่งซามกุ้มอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อเม้นมา ใบมะกรูดก็สิซอยให้หอมครับพี่น้อง ขั้นตอนนี้คือการคั่วไก่ คั่วไก่ใส่กะทิ ใส่พริกแกง ส่ำใดจั่งรู้ว่ามันสุกดีบัด
มันต้องสุกปานใดเราเหลียวเบิ่งเอามันหดหด
อ่า ถ้ามันสิแข็งๆก็เอาน้ำหยอด นี่ครับ
อยากมา
ก็ตอนนี้ก็รอคือรอให้ไก่สุกเด้อพี่น้อง รอให้ไก่สุกจักหน่อย เรายังเพิ่มน้ำติแม่บัดนี้
จั่งเอาน้ำใส่
อ่า ยายลีว่าค่อยเอาน้ำใส่ครับบัดนี้ อ่าครับ
มันเปลี่ยนสีแล้วน่ะก็ต้องเอาน้ำใส่บัดนี้
คั่วไก่ช่วงนี้คือบ่ บ่ บ่ให้มันคาวเด้อพี่น้อง กันมันคาวครับเนี่ย ก็สังเกตเบิ่งว่าถ้าไก่เริ่มสุก เริ่มหด เปลี่ยนสี สีขาวขาวเนาะ อืม ครับ ก็เป็นขั้นตอนการเพิ่มน้ำครับ น้ำนี่ก็แล้วแต่เรามักนะครับ เอาพอดีพอดี อืม ผู้ใดอยากได้น้ำหลายก็เติมน้ำหลายล่ะครับ
ไก่ก็ต้องใส่หลาย
อืม
น้ำยาขนมจีนมันก็ต้องใส่น้ำหลายไว้ให้มันฟด
นี่ครับ โอ้ พี่น้องหอมครับ เข้มข้นขนาด บัดนี้ก็รอให้มันฟด รอให้เดือดเลยครับบัดนี้ อ่า ปิดฝาไปเลย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่เรารอจนหม้อเดือดแล้ว
สุกแล้วบัดนี้ใส่ปลาแดก
อย่ารีบเติมปลาแดกครับ อ่า ปลาแดกนั้นนึกว่าบ่ได้ใส่เดะทีเดียว
ใส่
ใส่ปลาแดกครับ
ยัง ยังต้องใส่น้ำปลาแดกปลาร้าเบิดล่ะ
ยายลีว่าอาหารอีสานซุแนวต้องมีปลาแดกปลาร้าครับพี่น้อง
ใช่แล้วต้องคีนบัดนี้
<coughs> โอ้ย
คีนปลาล่อ่
นี โอ้ สุดท้ายลูกชิ้นปลาครับพี่น้อง น้ำยาตีนไก่สูตรยายลีครับ อ่าลูกโดด
ลูกโดดลงก่อน
พี่น้องลูกโดดครับ ลูกโดด ขาดบ่ได้ครับ โอ้ เข้มข้นขนาดเลยพี่น้อง อาจจะมีเสียงเพิ่นตัดเหล็กจักหน่อยเด้อครับ บ้านอยู่ใกล้ช่างพี่น้อง อืม หอม โอ้ คือหอมจังวะ อืม ยายลีสิซิมแล้วพี่น้องบัดนี้ เป็นจั่งใด จางนัวเข้มแซ่บพอดี
พอดีแล้ว บ่ได้เพิ่มหยังเลย
ยายลี ว่าพอดีแล้วครับพี่น้องโอ้ยฝดดวกดวกดวกพี่น้อง หอมๆครับเบิดแนวใส่ไปเหลือยังบัดนี้
เดี๋ยวสุดท้าย
อ๋อขิงกระชายใบมะกรูดที่
ใส่บักกูดกระชายตบท้ายมันจังหอม
อ๋อใส่ตอนเราอั่น
ปรุงละให้
คั่วไก่ตอนเราใส่นั่นรอบหนึ่งแล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งมาใส่ตอนปรุงครับ ผักหอมครับ
อืมเนี่ย
นี่โอ้ย เรียบร้อยเลยพี่น้องบ้านนี้ นี่ครับพร้อมรับประทานพี่น้อง ยายลีพร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ โอ้ได้หม้อบักใหญ่เลยเว้ย นี่
โอดแล้วมันมาจังได๋
อืมผมก็มักตีนมันนี่แหละ ใส่น้ำหลายๆนะ ขอน้ำเยอะๆ เอาละ นี่ครับพี่น้องพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง นี่ครับพี่น้องน้ำยาตีนไก่ น้ำยาขนมจีนตีนไก่กะทิกะทิ พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องโอ้ย สูตรของยายลี่ผู้ใดอยากได้ก็ จัดการนะครับทำตามได้สูตรกาครับสูตรยายลี่ มาพี่น้องมาแซ่บๆร่วมกันบานนี้จะได้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะครับได้ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสวัสดีครับ